ได้ค่าน้ำมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งวันละ50 บาท ทุกวันนี้รายจ่ายของพวกวินนี่เยอะ มากๆ
ทราบโครงการวินเซฟของรัฐบาลไหมฮะที่จะช่วย
ทราบครับ
เราคิดว่าเป็นยังไงฮะ
คิดว่ามันก็ยังช่วยเหลือพวก วินมอเตอร์ไซค์ได้ดีเหมือนกันแต่ว่า บางคนก็ยังทำไม่ได้บางคนก็ทำได้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องทำเดินเรื่องที่ขนส่งก่อน
และส่วนตัวเราเองก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน
ยังครับยัง
โครงการนี้ดียังไงครับ
เพราะมันก็ยังดีได้ให้วินมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวันละ50 บาทถือว่า ได้ค่าน้ำมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งทุกวันนี้รายจ่ายของพวกวินนี่เยอะ มากๆไหนค่าน้ำมันจะขึ้นไหนค่าครองชีพมันก็ได้น้อย ใช่ไหมมันได้ไม่เท่าที่ควรแล้วตอนนี้
เห็นบอกว่ารถเราก็ยังต้องผ่อนอยู่
ใช่ครับรถผมต้องผ่อน
ตอนนี้ทำยังไงแก้ปัญหายังไงครับ
แก้ปัญหาก็ ไปบอกบริษัทว่า ขอผัดไปก่อน บางบริษัทเขาก็ดีบางบริษัทเขาก็ไม่ยอม แต่ก็ต้องหาเงินไปให้เขาก่อนนะครึ่งหนึ่ง
ในแต่ละวันตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นรายได้เป็นยังไงฮะดีขึ้นหรือว่ายังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับก็200 กว่าบาท300เต็มที่ มัน
ต่างจากช่วงที่ไม่มีโควิดยังไง
ต่างแบบลิบลับเลยแต่ช่วงที่ไม่มีโควิดผมได้วัน800-900 พัน มันก็พอกับค่าครองชีพใช่ไหมหากค่ารายจ่ายรายวันแล้วมันก็ยังเหลือ พอผ่อนบ้านค่าเช่าบ้านค่าอะไรยังพอเหลือแต่ตอนนี้มันไม่เหลือเลยค่าผ่อนรถก็ไม่มีค่าเช่าบ้านก็ยังไม่มี
อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
คือว่ารัฐบาลผมก็ขออยากฝากนะว่าช่วยเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจของบ้านเราให้ดีขึ้นกว่านี้ใช่ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้มันย่ำแย่ลงทุกวันเผื่อรายได้ของบางคนมันจะ ดีขึ้น ถ้าเศรษฐกิจดีนะ ใช่ไหมเพราะตอนนี้เศรษฐกิจเราพังแย่แย่มากๆเลยใช่ไหม